สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with Mol ค่ะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งนะคะ วันนี้ แม่หมอกำลังจะมาทำนายดวงชะตาของชาวเมษนะคะ เป็นราศีเมษหรือว่าลัคนาเมษนะคะ ตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอจักรวาลค่ะบอกเล่าเรื่องดวงชะตานะคะของชาวเมษประจำสัปดาห์นี้ด้วยไพ่รายสัปดาห์ห้าใบค่ะ อาจจะไม่ใช่ของคุณ มาดูกันก่อนนะคะว่าใช่ดวงชะตาชาวเมษหรือเปล่านะคะ ขอจักรวาลค่ะช่วยบอกหน่อยค่ะว่าไพ่ที่เปิดทั้งห้าใบนี้ใช่เรื่องราวดวงชะตาของชาวเมษประจำสัปดาห์นี้ไหมคะ ถ้าใช่ช่วยหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าไม่ใช่ช่วยหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ อืม แม่หมอก็ว่าอยู่นะว่าไม่น่าจะใช่นะคะ หยุดได้แล้วค่ะพอค่ะขอบคุณค่ะ อืม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะคะ ขอเคลียร์พลังงานเตรียมไพ่ให้ชาวเมษค่ะ จักรวาลคะช่วยบอกด้วยค่ะ ช่วยบอกเรื่องราวดวงชะตาของชาวเมษ ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ จะเป็นราศีหรือลัคนาก็ได้ค่ะ ด้วยไพ่รายสัปดาห์ห้าใบค่ะ ดูกันนะคะ <coughs> แม่หมอชอบเสียงหายอยู่เลยเลย เอ่อ จักรวาลคะ ห้าใบ ไพ่ห้าใบที่เปิดอยู่นี้ใช่เรื่องราวดวงชะตาของชาวเมษใช่ไหมคะ ถ้าใช่ช่วยหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าไม่ใช่ช่วยหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะ clarify ไพ่ทุกใบให้กับชาวเมษนะคะ หยุดได้แล้วค่ะ หยุดค่ะ หยุด ไพ่ใบแรกค่ะ Six of Swords Reverse ค่ะ ไพ่ใบที่สองค่ะ Nine of Pentacles ไพ่ใบที่สามค่ะ The World Reverse ค่ะ ไพ่ใบที่สี่ The Devil ค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ Nine of Pentacles Reverse ค่ะ เอ่อเราเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวเมษนะคะสัตว์ประจำสัปดาห์นี้นะ เอ่อแม่หมอ จะกำหนดก่อนนะคะ คือไพ่สองใบนี้คือไพ่ประจำตัวชาวเมษสองใบนี้คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วก็ไพ่สรุปนะคะ หรือว่าเป็น main energy นั่นแหละนะคะ เอ่อตอนนี้ชาวเมษไพ่ประจำตัวคุณ พลังงานของคุณกับเขาอันอาจจะสลับกันได้เนาะ เอ่อ เอาว่าเป็นเรื่องเอาเป็นเรื่องธรรมดาก่อนนะคะ ถ้าเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ย คือคุณอาจจะติดปัญหาเนาะ ติดปัญหาที่มันเกี่ยวข้องกับ partner หรือว่าหุ้นส่วนของคุณนะคะ แต่ว่า ไพ่ประจำตัวคุณอีกใบเนี่ยก็คือคุณก็ค่อนข้างจะมีกินมีใช้อยู่นะ ไม่ได้รู้สึกว่าจะติดปัญหาเรื่องเงินนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย พลังงาน toxic มัน มันค่อนข้างเยอะเนาะ The Devil ก็มานะคะ The World ก็มาค่ะ แล้วเป็น The World Reverse ด้วยเนาะ ก็จะประมาณว่าเป็นปัญหา ที่มันเป็นวงจรอะ คือสองใบนี้มันก็เป็นวงจรเลย ก็คือคุณไม่สามารถที่จะหลุดจากปัญหาที่ มันเหมือนมันจะเป็น จะใช้คำว่าเวรกรรมก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้คำว่า toxic ก็ได้ค่ะ ก็คือมันเป็นพิษน่ะ ไม่ว่าคุณจะแบบ เจอคนในที่ทำงาน อาจจะเพื่อนร่วมงาน ทำให้เป็น toxic environment หรือว่าอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ การ การ เอ่อ ที่เพื่อนคุณเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนร่วมงานคุณเป็นแบบนี้ หรือเจ้านายคุณเป็นแบบนี้เนี่ย มันก็คือเป็นอย่างนี้เรื่อยๆ แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีทางจบสิ้นด้วยเนาะ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดนะคะ จะอยู่ ต่อหรือพอแค่นี้ดีอะไรแบบนี้ จริงๆก็ คุณอาจจะอยากย้ายงานก็ได้นะคะ เหมือนประมาณว่า ไปทำงานที่แบบไม่ต้องมีเพื่อนร่วมงานแบบนี้เนาะ ก็ไปทำงานคนเดียวได้เลยนะคะ ทีนี้ ไพ่ใบสรุปเนี่ย มี energy ก็คือว่า อะไรที่เหมือนโปรเจกต์ที่คุณแบบหยุดมานานมากแล้วอย่างเงี้ยนะคะ คือคุณเองเนี่ยเริ่มอยากจะรู้สึกว่าอยากจะเอากลับมาทำใหม่นะ เป็นไปได้แต่ว่าคุณยังคงมีความลังเลสงสัยอยู่นะคะ ว่า มันโอเคหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดคุณจะเริ่มโปรเจกต์นี้ใหม่เนาะ มันเป็นโปรเจกต์ที่ค้างคามานานมากแล้ว ถ้าคุณจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ในช่วงนี้ขอให้คุณรอหลังวันที่เจ็ด เมษายนไปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยดาวพุธนางเดินถอยหลังอยู่ เพราะฉะนั้นคุณ แล้วก็เดินอยู่ในราศีเมษด้วยนะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ควรจะทำอะไร เปิดกิจการใหม่อะไรแบบนี้ในช่วงที่ดาวพุธเขาเดินถอยหลังอยู่ โดยเฉพาะในเรื่องของการค้าการขายนะคะ ให้มันพ้นวันที่เจ็ดไปก่อนนะคะ ถึงจะทำได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อกันที่เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าสิ่งที่แม่หมอกำลังจะพูดไปไม่ใช่ความรู้สึก นึกคิดของชาวเมษที่มีต่อคู่รักของคุณก็คือเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเรื่องราว ความรู้สึกนึกคิดนะคะของคู่รักของชาวเมษที่มีต่อชาวเมษค่ะ เรื่องราวระหว่างคุณสองคนสามารถสลับกันได้นะคะ แล้วก็สามารถสลับกันได้ ทุกใบเลยนะคะ ที่แม่หมอเปิดนะคะ เพราะฉะนั้นพิจารณาด้วยว่าไพ่ใบไหนเป็นของคุณ ไพ่ใบไหนเป็นของเขานะคะ ตอนนี้ชาวเมษเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางคนเนี่ยเป็นลักษณะที่มีเรื่องราวของรักสามเศร้าเราสามคนอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วคุณก็รู้สึกว่า ไม่เอาแล้วอยากจะ move on นะคะ อืม เหมือนว่าคุณอ่ะก็คือ อาจจะ แยกออกมาแล้วเนาะแต่ว่าคุณอยากจะ move on ไปหาคนอื่นคนที่ดีกว่านี้ แต่ปรากฏว่าคุณเหมือนพายเรือเป็นวงกลมเนาะ move move on เป็นวงกลมนะคะ มันก็คือจะกลับมาที่เดิมกลับมาเจอแบบปัญหาเดิมๆนะคะ กับคนที่เจ้าชู้แบบเดิมๆนะคะ เป็นไปได้ในเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนแบบนี้เนาะ แต่ก็เป็นไปได้เช่นกันว่าเอ่ออาจจะไม่ใช่เรื่องความเจ้าชู้ก็ได้บางทีมันเป็นเรื่องของ เวรกรรมที่เขาทำกันมาบางทีมือที่สามที่เข้ามาเนี่ย เขาอาจจะมี เวรกรรมที่เขาทำกันมากับคู่ของคุณแล้วก็เลยทำให้คุณเนี่ยต้องเข้าไปพัวพันกับสถานการณ์แบบนี้เป็นไปได้ค่ะ จนตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นโสดเนี่ยดีกว่านะคะ เอ่อ อยู่คนเดียวน่าจะแบบมีความสุขสุดแล้ว ทั้งที่คุณก็รู้นะว่าตอนที่คุณเดินออกมา ความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ได้แย่นะคะ แต่ว่า มันมีเรื่องอะไรแบบเนี้ยที่เป็นรักสามเศร้าเราสามคน เรื่องไม่ว่าจะเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกก็ตามเนาะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าฉันอยู่คนเดียวของฉันน่ะดีกว่ามีความสุขกว่านะคะ ทีนี้ วงจรเก่าๆที่คุณเคยเผชิญ มันจะกลับมาค่ะ กลับมาอีกแล้วเนาะ ไม่ยอมก็เรียกว่า อืม กรรมที่คุณมีต่อกันกับคู่ของคุณมันยังไม่หมดนะ มันก็จะเป็นลักษณะที่ทำให้คุณทุกข์นะคะ ยึดมั่นถือมั่นในความรักนี้อยู่นะคะ ยังเจ็บปวดกับความรักนี้อยู่ จะคิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่เคยมีด้วยกัน มันก็ จะรู้สึกถึงความเจ็บปวดนะคะ ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่เป็นความเจ็บปวด ที่ตอนนี้คุณเริ่มเห็นความจริงแล้วนะคะว่า ตอนนั้นน่ะเลิกกันเพราะว่าอะไรนะคะ แล้วเรื่องราวที่ทำให้คุณเจ็บปวดนั้นน่ะคืออะไรกันแน่นะคะ มันก็เป็นทำเป็นเรื่องที่ทำให้คุณตกใจด้วยนะ ช็อกขึ้นมาเลยนะคะ ส่วนการที่คุณคิดว่าคุณคนคนนี้ไม่ดีหรือว่าความสัมพันธ์มัน toxic เนี่ย มันเป็นเพราะว่าคุณหลอกตัวเองนะ คือบางทีอ่ะ ก็คือคุณต้องดูก่อนว่า ใครกันแน่นะ คือบางทีมันอาจจะไม่ใช่คนคนนี้นะที่ toxic แต่อาจจะเป็นสภาพแวดล้อมนะคะ เป็นสภาวะหนึ่งที่คุณอยู่ด้วยกันแล้ว คุณรู้สึกว่าแบบ ความสัมพันธ์นี้มันไม่โอเคเลย มันอาจจะมีคนอื่นเข้ามา วุ่นวายนะคะ ในชีวิตของในชีวิตคู่ของคุณได้นะคะ แต่ว่าคุณอะเป็นลักษณะไม่ยอมรับความจริงนะคะ ทั้งที่ คุณรู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่าปัญหาระหว่างคุณสองคนน่ะมันเกิดจากอะไรนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยก็เลือกที่จะปิดตานะคะ แล้วก็ทำเป็นเหมือนไม่เห็นนะคะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้น มีไพ่ใบสุดท้ายค่ะ คือ คุณอาจจะอยาก take action ใดๆทั้งสิ้น ทั้ง ทั้ง ไม่ใช่ทั้งสิ้นขอโทษค่ะ อยากจะ take action อะไรสักอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ เพราะว่าดาวพุธอ่ะเขาเดิน อยู่ในราศีเมษ ซึ่งจะทำให้ คุณอยากจะกระทำการบางอย่าง ไม่ใช่แค่คิดอยู่ในสมองและ คุณไม่อยากให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันหยุดนิ่งอยู่แบบนี้นะคะ อืม จะบอกว่าอันนี้อาจจะเป็นไพ่เขาก็ได้เนอะ เพราะว่าคุณเองอาจจะเป็นลักษณะที่อยากอยู่คนเดียวจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคู่ของคุณนี่แหละ ที่อยากจะมี response หรือว่า เอ่อ take action อะไรบางอย่างนะคะ อาจจะติดต่อคุณมาก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าผลตอบรับเนี่ย เอ่อ แม่หมอบอกเลยว่าถ้าเกิดมีการติดต่อกลับมาเนี่ย คุณจะเป็นทุกข์จากการพูดคุยกันเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันเหมือนปัญหาเก่าๆที่คุณเคยเผชิญร่วมกันอะ มันกลับมา เหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นเรื่องที่ว่าถ้าคุณสองคนคบกันเนี่ย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ จะถูกนินทาว่าร้ายจากชาวบ้านนะคะ อืม แบบนี้เนาะ ก็เลยเป็นอะไรที่แบบ แม่หมอคิดว่าคุณคุยกันได้ แต่คุณต้องหาทางอะ ให้แบบหกดาบอะมัน มันไปข้างหน้าต่อได้จริงๆอะนะคะ ไม่ใช่ไพ่ reverse แบบพายเรืออยู่ในอ่าง แล้วก็วนไปวนมาเจอสถานการณ์เดิมๆ ไม่สิ้นไม่สุดนะคะ อืม นี่ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงิน การงานก็ให้ระมัดระวังเนาะ อาจจะได้รับข่าวร้ายนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานนะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าใครนะคะ รอคอยเนาะที่จะ เดินทางไปต่างประเทศหรืออะไรแบบนี้ ก็คือต้องรอไปก่อนเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะแบบวนๆกันอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ต้องรอ information ไปก่อนนะคะ อืม ทีนี้เดี๋ยวแม่หมอจะมาเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งให้นะคะ ขอจักรวาลค่ะ ช่วยบอกความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษนะคะ และคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพห้าใบค่ะ เอ่อ ส่วนเรื่องสุขภาพเนาะของชาวเมษเมื่อกี้ที่มันขึ้นมาเนี่ย อย่ากินหวานเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้คุณมีปัญหาด้านเบาหวานได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าใช่ไพ่คุณชาวเมษหรือเปล่านะคะ ขอจักรวาลนะคะ ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าไพ่ที่เปิดตรงนี้ห้าใบเป็น ความไพ่ความสัมพันธ์ของชาวเมษและคู่รักใช่ไหมคะ ถ้าใช่ช่วยหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าไม่ใช่ช่วยหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะขอจักรวาลนะคะ ให้ข้อความนิดนึงนะ ขอจักรวาลนะคะ ช่วยบอกข้อความที่คุณ A เอ่อ แม่หมอจะกำหนดให้สองใบนี้เป็นของคุณ A สองใบนี้เป็นของคุณ B ก่อนนะคะ แล้วก็ชาวเมษสามารถเลือกได้ว่าคุณเป็นคุณ A หรือคุณ B กันแน่ตามคำทำนายที่แม่หมอบอกไว้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นของคุณของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองค่ะ ขอจักรวาลนะคะ บอกข้อความที่คุณ A อยากส่งให้คุณ B ณ ขณะนี้ค่ะ หนึ่งใบค่ะ เขาบอกว่า Can you hear me? อ๋อ Can you hear me? Whisper your name. อืม ถามว่าคุณได้ยินเสียงกระซิบ ชื่อที่ฉันเรียกชื่อคุณหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขออีกใบค่ะ ขอข้อความที่คุณ A อยากส่งให้คุณ B ค่ะ หนึ่งใบค่ะ เขาบอกว่า I hide behind material things นะคะ ก็คือฉันหลบอยู่ ฉันหลบอยู่ข้างหลังอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณมองไม่เห็นฉันได้อย่างชัดเจนเนาะ เอ่อ ตอนนี้นะคะ ชาว ชาวเมษแล้วกันนะ ก็คือคนที่คุณรู้สึกว่า เอ่อ คุณอาจจะเป็น เป็นคู่รักชาวเมษดีกว่า แม่หมอให้เป็นคู่รักชาวเมษแล้วกัน คู่รักชาวเมษอะอาจจะรู้สึกว่าคุณถูกปักหลังอยู่นะ แต่ว่าคุณเริ่มดีขึ้นแล้ว คือการถูกปักหลังนั้นเพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณรู้สึกว่าชาวเมษน่ะ ที่อยากจะอยู่คนเดียวอะ โดยที่ไม่มีคุณ คล้ายๆว่ามีความสุขโดยที่ไม่มีคุณอะไรเงี้ย คุณรู้สึกแบบนั้นก็เลยรู้สึกเหมือนแบบถูกหักหลังในช่วงก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณได้รับการเยียวยาบ้างแล้วนะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงของการพักฟื้น ส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ย ยังไงก็ตามก็คือ ตอนนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณจะเริ่ม เริ่มต้นความรักอันเล็กๆของคุณเนี่ยได้นะคะ เพราะว่ามันมีแบบ The Devil เข้ามาในความสัมพันธ์นั่นเอง ทีนี้ไพ่สองใบนี้นะ แม่หมอให้เป็นของชาวเมษเนาะ ชาวเมษก็คือคุณเนี่ย ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ The Strength ขึ้นมา ก็คือคุณสามารถที่จะแก้ปัญหาที่เข้ามาในชีวิตคุณได้นะคะ แบบที่คุณต้องใช้ความอ่อนโยนในการแก้ปัญหานั้นนะคะ ส่วนไพ่อีกใบหนึ่งเขาบอกว่า Queen of Swords ก็เป็นอะไรที่ลักษณะที่เป็นคนพูดจริง พูดเสียดสี พูดแรงนิดนึงนะคะ พูดตรงอ่ะ บางทีก็คือพูดตรงเกินไปนะคะ อาจจะแบบไม่ถูกใจคู่รักของคุณนั่นเองนะ เอ่อ แล้วก็คนนี้แหละนะคะ ที่เป็นคนบอกว่าฉันอยู่ได้โดยที่ไม่มีเธออะไรแบบเนี้ย คือฉันอยู่ได้มีความสุขกว่า อยู่คนเดียวยังดีกว่าที่มีเธออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเหมือนจริงๆแล้วคำพูดเนี้ยก็คือมันปกปิดอะไรบางอย่างนะคะ คือเขาพูดไม่จริงนั่นเองนะ มีความลับที่ซ่อนอยู่ใน Queen of Swords นี้ ไพ่ตรงกลางระหว่างคุณทั้งสองคน คือคุณทั้งสองคนเนี่ย เอ่อ อาจจะกำลังแข่ง ไม่รู้จะแข่งอะไรกับใครนะ ก็คือบางทีก็จะเป็นลักษณะเหมือนมีคู่แข่งในความสัมพันธ์เนาะ คนหนึ่งก็คิดว่าอีกคนนึงไปคุยกับคนอื่น อีกคนนึงก็คิดว่าอีกคนนึงไปคุยกับคนอื่น อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม รู้สึกความสัมพันธ์มีคู่แข่งนะ เอ่อ ขอจักรวาลค่ะ ช่วยให้คำแนะนำนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับชาวเมษหนึ่งใบค่ะ เขาบอกว่า this could be the one you already met the romantic partner you seek ก็คือคุณน่ะ คนเนี้ย คือทั้งสองคนเนี้ยนะคะ ก็คือว่าอาจจะเป็นคนคนนั้นคนที่ใช่สำหรับคุณนั่นแหละในช่วงชีวิตนี้นะคะ เขาบอกว่าคุณได้เจอเขาแล้วนะ แล้วก็มันเป็น เอ่อ partner นะคะ ก็เป็นคู่รักนั่นแหละ เป็นคู่รักที่คุณตามหาอยู่นั่นเองนะคะ ก็สรุปว่าคู่ที่คุณแบบรู้สึกว่าคุณต้องมีคู่แข่งในความสัมพันธ์ หรือบางคนเป็นลักษณะที่แบบเธออย่าเข้ามาใกล้ฉันเลยอะไรเงี้ย ฉันกลัวเจ็บอะไรเงี้ยนะคะ เป็นไปได้เนาะ ก็คือคนนี้แหละ คนที่เป็นเนื้อคู่คุณ เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนั่นเองนะ อืม แล้วที่สำคัญใน keyword ของการทำนายในรอบนี้ก็คือ คุณกับเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนรู้จักกัน แล้วก็คบกันมาแล้วในช่วงในอดีตนะคะ แล้วก็เอ่อรอบนี้ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นช่วงที่เอ่อคุณได้รับข่าวสารอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็หวนทำให้คิดถึงกัน แต่ว่าคุณก็จะกลับมาเจอปัญหาเดิมๆนะคะ ซึ่งคุณต้องหาทางแล้วก็ลงมือปฏิบัติในสัปดาห์หน้าก็คือหลังวันที่เจ็ดเป็นต้นไปเนาะ ให้มันทุกอย่างมันแบบตกตะกอนก่อน แล้วก็ค่อยหาวิธีนะคะในการแก้ไขต่อไปค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆการติดตามถ้าใครชอบนะคะรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้าสำหรับชาวเมษนะคะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ